สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สวนบำนาญ ครับเดี๋ยวลองมาดู หาหน่อไม้ ฤดูแล้งนะครับ อันนี้เป็น หน่อ ภาษาพื้นเมืองเรียกว่าไม้จังคำนะครับ ครับ ก็ เต็มแล้วนะครับแต่ว่าใน ช่วงฤดูที่เป็น หน้าแล้งอย่างนี้เนี่ยนะครับ หน่ออื่นหากิน ค่อนข้างลำบากก็หน่อนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เอาไปต้มหรือว่าแกงก็ใช้ได้เดี๋ยวลองลองค้นหาดูนะครับว่า จะมีไหมนะครับ นะใต้โคนนะครับ นี่นี่คือรากนะฮะจริงๆแล้ว การขยายพันธุ์ก็ตัดเนี่ยนะครับเอาขุดโคนแล้วก็เอาเนี้ยไปไปปลูกได้เลยนะครับแต่ก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับต้องตัด นะครับตรงนี้ก็ ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวดูว่ามีไหม แต่ส่วนมากแล้วหน้านี้จะมีนะครับอ่านี่เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต่อหน่อนี้จะเขาเรียกว่า ภาษา พื้นเมืองเรียกว่า หางขาวนะครับ อืมนะครับวิธีการสังเกตนะครับวิธีการสังเกตว่า หน่อจะอยู่หน่อไม้เนี่ยนะอยู่ตรงไหนนะครับวิธีสังเกตก็คือดูที่ตานะครับ นี่นี่ ตา นะครับตามันเนี่ยนะ มันจะมีอยู่สองด้าน ฝั่งนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ ฝั่งนะครับตรงข้ามตรงนี้จะไม่มีจะมีฝั่งนี้และฝั่งนี้ไม่มีแต่ว่า ข้อนี้มีแล้วเนี่ยนะครับลงมาอีกข้อหนึ่ง นะฮะมันจะอยู่ฝั่งตรงข้าม นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลงมองลงไปข้างล่าง นะมองลงไปข้างล่างนี่นี่นี่เลยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ ต้มก็อร่อย นะฮะ ดูไว้ก่อน นะนี่นะครับหน่อเล็ก นะครับฝั่งนี้ก็น่าจะมีนะครับแต่ว่า <laughs> ผมผมขุดไปแล้วเมื่อวานนะครับ มาขุดไปแล้วเมื่อวาน ตอนนี้ยังไม่ได้ขุดเดี๋ยวดู ดูถัดไปนะครับอันนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับหน่อนี้ก็ต้นนี้ก็เอาไว้ใช้ลำนะครับนี่นะครับ นี่นี่นะครับ นะฮะ ส่วนมากแล้วก็จะมองดูซ้อนๆกันนะครับดูที่ตาสังเกตที่ตาปุ๊บลงมาแล้วก็อยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็อาจจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับอ่า เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพอได้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อุปกรณ์นี่เลยนะครับเสียม เสียม นะครับโอเคนะครับขุดตรงนี้เลยนะฮะ อืม โอเคไม่ถนัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ขุดฝั่งนี้นะครับ ขุดฝั่งนี้ มองมองมองมาด้านนี้ นี่เจออีกนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ นี่ก็มี แล้วก็อันนี้ก็มี นะครับ นี่เมื่อวานเมื่อวานขุดจาก ขุดจากที่นี่ไปแล้วนี่ก็ยังมีอีกนะนี่นี่ขุดไปเมื่อวาน นี่นี่นี่ครับ โอ้มีเยอะแยะเลย นี่ครับ แล้วก็ ปีหน้านี้นะครับปีนี้แหละนะครับก็ สั่ง หน่อไม้ไผ่กิมกิมซุง นะฮะจะพูดจะพางพูดกิมจูไปเรื่อยเลยกิมจูนี่คือฝรั่งนะครับ อันนี้กิมซุงนะครับสั่งกิมซุงไว้ร้อยต้น นะครับถามไปถามมาได้ประมาณสักแปดสิบต้นนะครับแล้วก็มีไผ่ซางมนนะครับ ไผ่ซางมนเดี๋ยวก็จะนำเอามาปลูกไว้ที่สวนนะครับ แล้วก็หน้าแล้งเราก็จะได้มามีของรับประทาน นะครับอันนี้ ลำสวยงามมากนะครับอนุรักษ์ไว้ หน่อก็ทานได้นะครับแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับมันก็ ขมๆนิดหนึ่ง นั่น นั่นอะไรตกมาครับ <laughs> ต้นตาลครับต้นตาลยืนต้นไปโน่น นะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขุดก่อนเดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ ใช้นี่เรื่อยเลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ ถ้ามันอยู่ข้างบนนี้ก็ อย่างนี้ได้นะครับ ก็สะอาดดีนะครับ ใช้เลื่อยนี่เลยนะครับ อ้าวมาดู เอ่อเจอวัตถุโบราณนะครับ นี่ สาย <laughs> ผมเอ่อเดินระบบน้ำไว้เมื่อสัก สี่ห้าปีที่แล้วนะครับ นี่เจอเลยนะครับเจอ สาย พี อี นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เลิกใช้แล้วนะครับ ก็ขุดหน่อไม้ดีกว่าครับ